สวัสดีค่ะพี่น้อง
สวัสดี สวีดัส
พ่อจะกินข้าวกับหยัง
กินข้าวพี่น้องกินข้าวหลายอย่างหลายแนว
ใส่ล่ะ
นี่แหละ อันนี้ปน
มีหยังแหน่ ป่นหยัง
ปนเอ่อร่วมมิตร
อืม
เขียดจะหน้า แมงขี้เตา กระปู
แมงดาแมงดา
แมงดา
อันนี้ก็มีลวกผัก
ลวกผักบักเขือ
อ่า
แก้ว
อันนี้แจ่วบอง เอฟ ซี เพิ่นเอามาฝาก เฮาเลยเอามาผัดเนาะ
แซ่บอยู่ แซ่บอยู่
เฮามาเลยผัด อันนี้ก็ ทอดปลาทู ทอดส้มหมู พ่อ เฮามีแนวกินอยู่เฮาคือได้มากินกับข้าวแบบนี้
มันจะไรล่ะ
อ้าว คือเฮาสิเอาของในตู้ออกก่อนเนาะพ่อเนาะ
ทยอยของออก
อืม
ปลาแห้งก็มีปลาสดก็มี ปลาข้อก็ค้างไว้มือขึ้นมือขึ้นก็ได้มาปลาข้อ
ถ้าสิเฮ็ดกบก็บ่มีหมู่กินบ่เพราะว่าแม่นุ่ยบ่กินกบ มันพอกระเทินมัน
คุณละมือ อย่างหนึ่งจะอ้อมมือแรง
อ่า
อ้อมมาสู่มู
อืม มื้อแลงมีแมวล่าในรูปแบบรถแห่บ่พ่อ
ให้แบบให้แบบรู้แฮ
อืม โอ้ย คำเข้าแมว นี่ล่ะพี่น้องแนวกินบ้านๆผู้ใดบ่ทันกินก็มาเด้อค่ะ
พี่น้องเอ้ยปลาทูบางแรงมึง
โตบักใหญ่บักโตบักเป็ดนู่นน่ะ นู่น กินข้าวเป็นหมู่อีพ่อแหน่ค่ะ อ้าวผู้ใดแนมหยังคือแนมคักแท้
เออ
รถ ซอยน้อยๆพี่น้องรถหลายหลายจีมกันอยู่ ทางหลักก็มีเด้หากว่าพากันแล่น ปาดมื้อนี้หน้าคือใสแท้
หืม
หน้าคือใสแท้มื้อนี้ โอ้โอ้โอ้
เขาเจ้าโซกันอยู่เมื่อวาน
โอ้ยผู้เฒ่าจูงรถบ่เป็นพี่น้อง เลยสิไปหารถใหม่เขา
ใครครับ
ผู้เฒ่านั่นเด้
ผู้ใดย้ายรถให้
นั่นหารถเขาอีหลี
ฮะบอก
เออจูงรถ จูงรถหารถใส่ อ่า หารถเขาจูงรถหารถเขา ทางมันแคบพี่น้องผู้เฒ่า
นั่นบ่อาลาดนั่นบ่
อืม ผู้เฒ่าขี่
ห่วย
ขับซาเล้งสิโค้งโค้งหัวมุมนี่ จูงรถออกบ่เป็นจูงไปหารถเขา
เขาวางในบ้าน บ่แล้วแล้ว
บ่แล้วแล้ว เนี่ย อืม เออ เออ ผู้เฒ่าขับซาเล้ง ฮอดมุมนี่รถเขามาเลยสิอันนี้ออกเขาจากเขา
เขาทำเอง
ก็นั่นดิ
เขาก็ค่อยบ่ เขาซ้ำข่อยบ่
อืม อืม บ่แม่นเมาติ หนูย้านแม่นเมาอยู่
จักแล้ว
มันทางมันแคบเนาะผู้เฒ่าขับซาเล้ง บ่แม่นขี่เด้อพี่น้องจอดแล้วจูง
ดำปื้อๆ
อืมจูงจูงมาจูงหารถเพิ่น รถก็รถใหม่เขาบัดนี้ แล้วก็บ่อยากให้อีพ่อขับ อืม
อืม
ตาบ่ดีเนาะผู้เฒ่า แม่นุ้ยบ่อยากให้พ่อขับก็ญ้อนจั่งซี้
ข่อยให้กันนี่อยู่
อืม เพราะว่าพ่อซาเล้งมันเฮ็ดยากเดะพ่อ มัน กลัวมันสิอันนี้เนี่ยมันบ่คือรถเป่าเดะ มันงอกแงกงอกแงกเนาะ
คือบ่เอากินหอมแดง
มามาพี่น้องมามา
บ่เอาบ่
บ่ กินข้าวแล้วก็สิได้ไปโกสุมไปธุระธุรัง มื้อเช้าเจ้ายังบ่พอ
กบอะไรจักตัวกบ แต่ปลา สลิดสองตัว
ปลาสลิดสองตัว ปลาสลิดน้อยบ่
บ่นิ่มเหรอ
แจ่วบองนี่เฮามา เฮามาเติมชูรสอีกหน่อยหนึ่งเนาะพ่อเนาะเติมผงนัวอีกหน่อยหนึ่งแซ่บเลยเนาะ
ใส่น้ำปลาอีกขอทาเลย
อืม มันบ่ค่อยนัวปานใดพี่น้อง อ๋ออิ่มแล้วนะ จะกินกับหยังอีกอ่ะ
เจ้าเลยบักขาม
หืม
มันแต่เห็นบักขาม
มะขามได้มะขามหวานบ่
ขามหวานตัวแฟนคลับเอามาฝาก
อืม อันนี้ผักชูรสพี่น้อง ผักชูรส
ก็แซ่บไปคนละอย่าง
ผู้เฒ่าว่ายิงเขาบ่ายถามแล้วพี่น้อง มันเอิ้นหยังก็ อัดเถียดบ่
หืม
อัดเถียดอัดเถียดอัดเถียด ลูกสาวสองสาวก็บ่ทันตื่นดอก บ่ายสามพุ่นถ้าบ่หิวเขาบ่มา หิวบัดใดเขาค่อยสิมาล่ะพี่น้อง เขาบ่เคยนอนกลางคืนเนาะพ่อใหญ่ เขาบ่เคยนอนกลางคืนเนาะเขานอนกลางเว้นเนาะ
อืม
ออกจากนี่แล้วกินข้าวออกจากนี่แล้วเขาก็บ่ได้ไปหลับไปนอนเด้พี่น้อง เขาไปเล่นจน ดึกจนดื่นพุ่นเนาะ มาลักฟืนพ่อแม่เมื่อคืนเนี่ย อืมลองคอบ่พอ กินกับบักขาม
คือเห็นเจ้าของแต่ข้าวจะกี่
เป็นหยัง
เดือนหนึ่งที่นอนเฮี้ยนเทียหนึ่งอย่างอย่างหนึ่ง
อืม ไปใส่
คือกันนั่นแหละ
ไปใส่ใช่ปะ
ไปเลยน้ำมูไปนอนเฮี้ยนหมูพุ่นแล้ว
อืม สมัยตะกี้สมัยตะกี้ก็เป็นอยู่บ่
ขาดมา เป็น มาทอมามาจากไปใส่บัด
หนูเห็นแต่ลูกชายอยู่บ้าน กลับบ้านตีหนึ่งตีสอง ลูกบ่กลับแม่ก็บ่นอน เป็นคือกันบ่
คือกันนั่นแหละ
ย้านแต่ลูกไปเฮ็ดแนวบ่ดี นอนก็บ่หลับท่าลูกท่าเต้าอืม
คือไปทั่วนั่นแหล้ว
บัดเขามาค่อยหลับบัดนี้
งานเขาขาเขาตีปะนะ แต่ว่าลูกมัน มิตรสัมพันธ์มันหลาย
อืมสมัย
มันหมู่โรงเรียนมัน
สมัยที่กี้บ่ ห้องบ่มีหวานมียาคือสมัยซุมื้อนี้
มี
เด้
มันก็ยี่สิบกว่าปีมานี่มันบ่มีไปเลย นี่แล้ว
เนาะหักสิบ่หลายปานนี้
มันยังบ่เกิดปานนี้
อืม
ลูก ออกบ้านนี่โอ้ย ตกใจไปแล้ว
เอาพอเจ้าบ่ายเอาจังสั่นบ่
ไม่น่ะ คำแห้งครับมัน
ไปเบิ่ง เอาพี่น้องสำหรับมื้อนี้เอาไว้ส่ำนี้ซะก่อนเนาะให้พอเรากินข้าวก่อน กินข้าวบ่ายบักขามก่อน ขอบคุณสำหรับการติดตามนะคะ เบิ่งแล้วก็ซอยกดไลค์กดแชร์กดซับสไครบ์ใบบักกูดหัวหอมใส่น้ำเด้อพี่น้องนะ
สำบายดี
ให้เบิ่ง
พี่น้องป้องไป เขาใบบักขาม เสียพี่น้องอัดเสียดอัดเสียด ตะกี้เห็นแต่พ่อแต่แม่เพิ่น มามาถึงเนี่ยของแล้ว
เอา มา
กินหยังก็บ่แล้วมาแล้วกับบักขาม ขามแฟนคลับเอามาให้
เอาล่ะพ่อสิได้กินข้าวซะแม่เนาะ
อืมอ่ะ
เอาเดี๋ยวยกขึ้นมา